ค่ะนาเดียนะคะ วันนี้นะคะ นาเดียก็จะมามีคลิปชวนชิมนั่นก็คือ มาม่านะคะ แล้วก็นมเปรี้ยวกินไปแล้วนิดนึงเมื่อกี้ถ่ายแล้วแต่คลิปมันเจ๊งก็เลยไม่เป็นไรก็มาอัดใหม่เนาะ วันนี้ไอซ์วันนี้ไอซ์จะมาด้วยนะคะ
ก็ ขอบคุณนะคะ ก็ขอบคุณหน่อยนะคะที่มาดูวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะเอา
ก็วันนี้ไอซ์มาด้วยแล้ว คืนนี้ต้องกินอยู่แล้วมาม่าก็กินก่อน น่าจะไม่กินข้าวนะคะ ขอตั้งไมค์ไว้ตรงนี้ก่อน นี่คือไม้
ไม่
มาเรามากินกันเลยอันนี้เมื่อกี้
หอม
อืม อร่อยเวอร์ คนน้ำหน่อย น้ำหายหมดแล้วนะ
อืม
วันนี้ไอซ์มาด้วยดีใจมาก คือนานๆทีก็จะมาเป็นทีมกันค่ะก็มีข้าวต้มข้าวหอมไอซ์ก็ นาเดีย อืมรส อืม นี่นาฬิกาใหม่นะคะ สวยมาก
ช้อนหนู
แล้วมันตัวเองไม่ตั้งเกะกะอ่ะ
เขาไม่มีที่ตั้ง
ก็เอามาแบบนี้ไง ลูกชิ้นบ้าง
กินน้ำเปรี้ยวไหน
อืม
เลิกเกินวายเย็น
เอาล่ะ นี่ต้องใจแก
ฉันฉัน
อืม อืม ให้ฟังเสียงความฟินนะคะ
อ๋อไม่ไม่ไม่เกินหนึ่งปีก็ได้
อืม
ไม่เกินหนึ่งปีก็ได้
อืม เดี๋ยวก่อน อร่อย เรา ก็ไม่หอม กินเหรอ แป๊บนึง กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยห้องครัว อุ้ยใครอะ ไม่เคยรู้นะนี่แหละ
ไม่รู้
กินกันต่อ เมื่อกี้ที่หายไปเพราะว่าพูดกับเพื่อนอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวเสียงมันจะเข้าในนี้แล้วมันจะรำคาญก็เลยหยุดไปก่อน กินต่อ อืมอืม ปกติตอนร้อนต่อความ เหมือนไอ้
แพ้
ข้าวแล้วมั้ง
แพ้
ได้กำลังกินเลย
แพ้นิดหนึ่ง
เผ็ดแต่น้ำเปรี้ยวพี่หมดแล้ว
เหลือไหมนะ
เหลือง กินไม่หมดนะพี่ไม่ต้องกิน อืม นี่ปูแดงอะไรครับ อืม อร่อยมาก อือกินบ้างอืม กินไข่บ้าง มาบ้างอืม อืม
เนี่ย
เดี๋ยวมีคลิปน้ำจิ้มอีกเดี๋ยวจะลงให้อีกนะคะ อืมเผ็ดค่ะ อืมอืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เสียงเดี๋ยวได้ฟังเสียง อ่า ถ้าฟังเสียงความแบบเผ็ดเผ็ดระเรือระเรือระรา อืมอืม
ขอโทษนะคะ เผ็ดมากๆเผ็ดที่สุดในปัตตภี
อืม
เร็ว จะกินแล้ว กินแล้วนะ
วางกลองไหม เออเวอร์ หิบแล้วมา กินได้ไหมจ๊ะ อืม หมูป้อน ป้อนท่านผู้ชมก่อน ป้อนท่านผู้ชมก่อน มาเดี๋ยวนะเดี๋ยวป้อน อืม เอาไปกินเลย เดี๋ยวป้อนท่านผู้ชมอีกคำนึงนะคะอีกคำคำสุดท้ายนะคะคำใหญ่ๆ
พี่เดียกินมัด ใช่มันไม่กินแป๊บเดียวหรอก
อ๋อ เดี๋ยวจะป้อนท่านผู้ชมกันนะคะ เอาอย่าเพิ่งกินแป๊บเดียวอย่าเพิ่งป้อนท่านผู้ชมค่ะไม่มีใครกินเอาข้าวหอมกินเลย
กินปะ
มาท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่กินก็ข้าวหอมจับใส่ปากเลยนะคะ ป้อนท่านผู้ชมอีกคำ ถ้าท่านผู้ชมไม่กินทีนี้เดียดี้จะกินเอง ป้อนป้อนป้อน อืม อร่อย ไปละ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ไม่ชอบไม่แคร์กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไอมา จะรีวิวให้ดูกันเลยนะบ๊ายบาย